ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกท่านนะครับ เช่นเคยนะครับกลับมาอยู่กับบังมีนนะวันนี้บังมีนก็มีทีเด็ดสกอร์สูงนะหนึ่งตัวที่จะให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับในส่วนของหน้า YouTube บังมีนเน้นย้ำกันอยู่ทุกวันนะครับว่ามีให้ทุกท่านเพียงวันละ1ตัวเท่านั้นนะครับท่านใดที่ต้องการเพิ่มเติมนะครับต้องการทีเด็ดมากกว่า1ตัวหรือต้องการตัวแก้เผื่อหน้า YouTube ตายนะครับ แนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะครับวิธีเข้ากลุ่มก็บังมีนแปะ Line ID ไว้ให้แล้วนะทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ BANGMEEN 69นะครับบังมีน69 แอดไลน์แล้วทักมาสอบถามบังมีนได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเดี๋ยวบังมีนจะบอกให้นะครับว่าวิธีเข้ากลุ่มถ้าจะต้องทำยังไงนะครับ ในกลุ่มมีอะไรบ้างมีแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับสำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับสมาชิกในกลุ่มก็ตัวที่บังมีนให้เป็น VIP ไปนะครับมี ให้ต่อฟูลแลมไปที่เรทราคาลูกครึ่งนะก็กินเต็มกันไปนะครับผลปรากฏว่าฟูลแลมชนะไป6-2นะครับแล้วก็ให้ต่อยูเวนตุสไปที่เรทราคาลูกควบลูกครึ่งนะก็ยูเวนตุสเอาชนะไป4-1ก็กินเต็มกันไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในกลุ่มก็จะมีตัวแบบนี้ให้นะครับเป็นทีเด็ดตัวฟรีนะแต่เป็นทีเด็ดตัวฟรีที่เป็นซูเปอร์ VIP นะให้เฉพาะสมาชิกในกลุ่มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกในกลุ่มก็ สมัครเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยนะครับถ้าต้องการทีเด็ดแบบนี้นะไม่ได้มีของบังมีนคนเดียวนะครับมีของเซียนท่านอื่นด้วยอีกหลายๆท่านนะครับที่คอยให้ทีเด็ดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเพราะฉะนั้นรับรองว่ามีไม่น้อยกว่าวันละ10ตัวแน่นอนนะครับมีไม่น้อยกว่าวันละ10ตัวให้ทุกท่านได้เลือกลงทุนกันแน่นอนสำหรับทีเด็ดเป็นซูเปอร์ VIP ภายในกลุ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็ขอไป สรุปผลคู่ที่บังมีนได้ให้ไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับบังมีนให้ลงทุนไปที่ฟุตบอลอินเดียซูเปอร์ลีกนะคู่ระหว่าง North East United เจอกับโอดิชา FC นะคู่นี้บังมีนให้ใส่สกอร์สูงไป ที่สูง3ลูกนะผลปรากฏว่าจบเกม 90 นาทีนะครับเป็นทางฝั่งโอดิชาเอาชนะไปได้2-0นะครับก็ ตายนะครับเพราะบังมีนให้ใส่สกอร์สูง3ลูกไปนะก็ยิง2เม็ดตั้งแต่ครึ่งแรกนะบังมีนคิดว่าครึ่งหลังยังไงก็มาแน่นอนนะยังไงก็ต้องมีเพิ่มนะครับที่ไหนได้นะครับจบเกมไปที่2ลูก2เม็ดพอดีนะไม่มียิงเพิ่มเลยนะครับครึ่งหลังก็เสียดายนะครับเสียดายนะมีลุ้นเม็ด3อยู่นะครับแต่เม็ด3ไม่มานะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่งั้นยกก็ยังดีนะครับยกก็ยังดีได้ทุนคืนนะก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับท่านที่ตามบังมีนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปตามอยู่ในกลุ่มรับรองว่า มีตัวแก้ให้แล้วนะบังมีนมีตัวแก้ให้แล้วก็บวกกันไปนิดหน่อยก็ยังถือว่าโอเคยังถือว่าโอเคเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้มีอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับทีเด็ดสกอร์สูงนะมาถึงทีเด็ดวันนี้กันเลยคู่ที่บังมีนมองไว้สำหรับค่ำคืนนี้ในส่วนของทีเด็ดสกอร์สูงนะบังมีนมองไปที่บอลถ้วยของประเทศฮอลแลนด์นะครับดัตคัพนะ ดัตคัพนะครับคู่ระหว่าง FC ทเวนเต้นะครับเจอกับ AZ อักมานะคู่นี้เตะกันเวลาตี 3ตรงนะตามเรทราคาเลยนะครับเรทราคาหน้าบ้านผลบอลเรทแรกเปิดมาอยู่ที่ปปปัจจุบันขยับไหลขึ้นไป ครึ่งลูกนะครับเรทแบบนี้นะครับจากปปขยับไหลขึ้นไปครึ่งลูกเนี่ยบอลค่อนข้างที่จะยิงประตูกันแน่นอนนะครับแล้วก็เรทปปหรือเรทครึ่งลูกเนี่ย สกอร์สูงนะในส่วนของสกอร์สูงไม่เปิดมาสูงแน่นอนนะครับ2ลูกครึ่ง2ลูกครึ่งควบ3น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นอีกเรทหนึ่งที่น่าลงทุนนะบอกไว้เลยว่า เรท2ลูกครึ่งหรือเรท2ลูกครึ่งควบ3ก็เป็นอีกเรทหนึ่งที่น่าลงทุนยิ่งเป็นบอลฮอลแลนด์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลถ้วยหรือในลีกของเขาเองนะครับ ก็เป็นลีกที่ค่อนข้างที่จะยิงประตูได้เยอะนะครับส่วนใหญ่แล้วจะยิงประตูได้เยอะไม่ว่าจะเป็นอักมานะครับอักมาโกนิงเกนเบด้าทเวนเต้พวกนี้นะครับอาแจกเยาวชนอะไรพวกนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยิงประตูได้เยอะอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นลีก1หรือลีก2นะครับ ก็ ค่อนข้างเป็นอีกลีกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นอีกลีกหนึ่งที่น่าสนใจก็ว่าได้นะสำหรับในส่วนของสกอร์สูงนะว่ามีจึงเลือกหยิบจับ นำตัวนี้นะครับมานำเสนอให้ทุกท่านพิจารณานำไปลงทุนกันสำหรับสกอร์สูงในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวเลขกันต่อเลยนะครับมาดูตัวเลขกันที่หน้าเบ็ด365นะครับ เบ็ด365เว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปอย่างเบ็ด365เปิดเรทราคาเอเชียนแฮนดิแคปเรทแรกเปิดมาอยู่ที่ปปปัจจุบันขยับไหลขึ้นไปอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับในส่วนของสกอร์สูงนะครับเรทแรกเปิดมาที่2ลูกครึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ขยับไปไหนยังอยู่ที่2ลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับเอา2เรทนี้มาเปรียบเทียบกันนะครับถือว่ายังอยู่ในเรทอยู่ใน range นะครับเพียงแต่ว่านะครับ มันค่อนข้างที่จะขยับเอ็นเอียงไปหาบอลต่อเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในเรทที่ไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตแต่ว่าบางมีนมองว่านะครับมันค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปจ่อๆที่จะ ออกสกอร์บอลสกอร์สูงเห็นได้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้บางมีนมองว่าเลือกเชียร์ในส่วนของสกอร์สูงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีโอกาสที่จะออกสกอร์สูงแน่นอนสำหรับบอลคู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สถิติของทั้งสองทีมนะครับมาดูที่สถิติของทั้งสองทีมนะครับสกอร์สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งนะครับ5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับออกสกอร์สูง4เกมออกสกอร์ต่ำ1เกมนะครับในส่วนเกมที่ออกสกอร์สูงนั้นยิงกัน4ลูกนะ5ลูก4ลูกนะครับแล้วก็3ลูกนะครับอย่างน้อยๆ3เม็ดมีแน่นอนนะครับอย่างน้อยๆ3เม็ดมีแน่นอนต่อ1เกมนะครับส่วนเกมที่ออกสกอร์ต่ำนั้นก็ยิงได้ถึง2ลูกนะครับมีลุ้นถึงเม็ด3นะมีลุ้นถึงเม็ด3เหมือนกันไม่ใช่ว่ายิงกันไม่ได้เลยนะครับก็ ยังมีตั้ง 2 เม็ดนะครับมีโอกาสลุ้นเม็ด 3 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วออกสกอร์สูงนะครับเต็มเกมและส่วนใหญ่ออกสกอร์สูงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ บังมีนคิดว่านะครับมีโอกาสที่ทั้งคู่จะยิงกันทะลุแรงต้านนะครับยิงรวมกันทะลุแรงต้านไปได้ไม่ยากนะวันนี้เพราะว่าบังมีนบอกแล้วว่าแรงต้านไม่น่าจะเกิน2ครึ่ง2ครึ่งควบ3อยู่เลทประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นน่าลงทุนในส่วนของสกอร์สูงเป็นอย่างยิ่งสำหรับคู่นี้นะครับ FC Twente เจอกับ AZ อักมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้างานกันต่อเลยนะมาดูที่หน้างานวันนี้เปิดเลทอะไรมาบ้างนะครับหน้างาน FC Twente นะครับเจอกับ AZ อักมานะครับ สกอร์สูงเปิดมาด้วยกัน3เลทนะมีเลท2ลูกครึ่งนะครับจ่ายน้ำดำ 1.00 นะครับ2ควบ2ครึ่งจ่ายน้ำดำ 0.75 นะครับแล้วก็2ครึ่งควบ3จ่ายน้ำแดง 0.77 นะครับวันนี้มีเลทในใจเลทเดียวเลยนะครับเห็นแล้วปุ๊บเล็งใส่เลยนะให้ทุกท่านใส่สกอร์สูงเต็มเกมคู่ระหว่าง FC Twente กับ AZ อักมานะครับใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่เลทราคา2ลูกครึ่งนะครับตีกรอบสี่เหลี่ยมตามกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะครับให้ทุกท่านใส่สกอร์สูงคู่ FC Twente เจอกับ AZ อักมาไปที่เลทราคา2ลูกครึ่งนะครับ ตามนี้นะครับใครชอบก็ตามนะครับใครขัดก็สวนนะครับไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นนะครับไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นเดี๋ยวมันจะเกิดความเสี่ยงกับตัวท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านสามารถไปคัดไปคิดเล่นเองได้เลยนะแต่ถ้าเกิดท่านขี้เกียจคัดขี้เกียจคิดนะผมมีแนะนำให้ท่านไปเอาในกลุ่มนะส่วนวิธีเข้ากลุ่มก็ตาม LINE ID ที่ผมมีแปะไว้ให้ทางด้านซ้ายมือมุมบนเลยนะครับ BANGMEEN 69นะครับบังมีน69 แอดไลน์แล้วทักมาสอบถามบังมีนได้เลยนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเดี๋ยวบังมีนจะบอกให้ว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับ ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับสำหรับช่องบังมีนทีเด็ดบอลช่องนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆที่บังมีนจะมาลงให้ทุกท่านได้รับชมทุกวันวันละ1คลิปเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะขอให้ผลประกอบการกลับมาอยู่ในแดนบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าบังมีนจะมาสรุปผลให้ทุกท่านได้รับชมนะครับว่าทีเด็ดคืนนี้ผลประกอบการเราจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้บังมีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับผม